นานเท่าไร ข่าวเธอแน่มาเทใส่หัวไอ้ยาเฮ็ด ข่าวเธอนั้นหายไป ก็กระจายอายคนแถวนั้น จะรอจนกว่า เธอนั้นจะมาเยี่ยมบ้าน ฉันคอยเธอนานแสนนานไม่เห็นเธอนั้น ผ่านมา อีกเลย อย่าเทใส่หัวกันโยก เอ๊ะอย่างดีดซะบ่หึเอาหมุนหมุน หมุนหมุนต่ำ หมุนหมุนต่ำ เอาหมามาเลี้ยงทำไมกับคนเอาหมามาก้อนเด็กน้อยได้จ้านี่ <laughs> ไม้แดงเนี่ยมันหู้แล้วเฮา เอามาไว้บ้านบ้านอยู่นอกค่ะบ้านสวนค่ะต้องมีหมานะคะถ้าเกิดมุข่อยว่าอยู่กับเป็นมูย้ายค่ะขันเฮาเป็นคนมาเราได้นี่ ว่าเป็นยังนะคะหมาตัวนี้ย้ายอาบน้ำให้นะคะ ไม้แดง อาบน้ำชมพู่ขวดละร้อยกว่าบาทคือกันนะคะ เอามาเลี้ยงตะกับอ่อนตะก้อนนี่อ่อนตายแล้ว เอามาอยู่เป็นมู อ่อนกับตองนะเป็นม้าของแอน อีหมาตัวนี้ย้ายเอามาเลี้ยงเนี่ยมันหู้มันบ่เฮ็ดหยังเด้บ่เฮ็ดกับเด็กน้อยเด้มันก็บ่เป็นหยังหรอกค่ะเลี้ยงอยู่นำกันนี่แหละย้ายอาบน้ำให้สบู่อย่างดี อ่า ดีค่ะผลโคกสากจัดระเบียบ ถุงขยะพร้อม เอาเก็บเรียบร้อยแดงนั่นเห็นบ่มันทำความสะอาดดีกว่าคนพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ มันหูจักความหมาตัวนี้ แล้วก็กินกินอาหารดีพร้อมเด้
ตัวตาตัวตา
อะไรนะคะ อ๋ออ๋อจับไม่ได้แล้วว่าขอโทษจ้าขอโทษจ้า มามาให้ยายมาให้ยายไม้มาให้ยาย ไม่ต้องไปโฟกัสหมานะคะโฟกัสคนเลยนะคะ เฮากับมนุษย์กับสัตว์กับเนี่ยก็คือกันนี่แหละบ่แตกต่างกันกับหมาดอกเฮาก็ได้ แต่คนมันอยู่คนละหม่องซื่อๆค่ะบางคนก็อยู่คอนโดบางคนก็อยู่กระท่อมน้อยบางคนก็อยู่เถียงนา นี่ไม่ใช่หนูนี่ก็อยู่เตียงนี่เห็นมั้ยนี่ <laughs> ไม่ใช่หนูอยู่คนละหม่องค่ะ สัตว์โลกค่ะพี่น้องอยู่ด้วยกันเลยไม่เป็นไรหรอกค่ะ เรารู้เขาว่าเขาไม่เป็นอะไรเขาไม่ทำเราหรอกหมา อืม เสียงรถด่วนขบวนสุดท้าย ที่ฟังฟังแล้วใจหา
ตาเพลงใหม่
ย
ตาเพลงใหม่อ่ะ
หัวเออตายเปิดเพลงให้ฟังได้ไป หรือว่าจะไปตลาดก่อนดี
เออไม่ได้กินตาน้อง ไม่หลับไปกิน
หัวใจน้องนี้แทบขาด พี่จ๋าลาแล้
ตัว
ว
ดูหนุ่ม
ว่าเขาเวทอันลาบเป็ด
จับไปได้
ไปแล้วมันจะต้องออกไปมันครบแล้ว
ได้ได้ เว้ย
ไม่กลับไปกิน
ค่ะ ประเทศอะไรบอก
เออจานใช่ไหมคนเห็นไหม มาดิเขาเดี๋ยวจะพาไปตลาดก่อน ไปไหม ไปตอนนี้ไหมตลาด
ใช่
เอาลงบันแดง
ไปตะเวนก็ดีนะกินมันกะลาย วุ่นคำหรือตีปานี้ก็ได้
นี่สี่โมงกว่า
ด้วย
โอ้สี่โมงแล้ว
ใส่รองเท้าจะไปนะ
มานี่นะยายจะไปแล้วนะมาใส่รองเท้านี่นี่นี่ใส่ผู้มาตานี่นี่ตาข้างหลังนี่ใส่เลยนี่ นี่นี่นี่รองเท้านี่ ใส่เลยค่ะ
ใส่รองเท้าใครใส่ก่อนได้ไปก่อนนะ
ถ้าใครไม่ใส่ไม่ให้ไปนะคะ
ปูม่าปูม่า
ไปใส่รองเท้าค่ะ
ปูม่า ใส่ปูม่า
ไปในแก้วค่ะ
จ้า ทำไมรองเท้ามีมีรองเท้าเหลืองหัวเลยล่ะลูก ไปลุยที่ไหนมา
ไปเที่ยว
ไปลุยรถซาเล้งมาใช่ไหม
กินมา
ดำปีเลย
เอาซาเล้งไปวะ
ไม่อันตราย
เฮ้ย
ไปแดงไปไป ไปแดงไปเร็ว อิ่มแล้วก็ไป
มึนมึน ปีบี
เออ จุกดักจุกปวดไปล้างมือไป
บีบีบี
ล้างมือเร็วนั่นล้างไปอ่างไป ล้างมือจับหมาแล้วไปล้างมือ ล้างเลยล้างเอง
พี่เพชรมาพี่เพชร
ล้างล้างมือล้างมือค่ะไม่ใช่เล่นน้ำนะคะให้ไปล้างมือค่ะ เออล้างล้างอย่างนี้ค่ะ นี่ค่ะล้างอ่านี่ล้างมือนะคะไปค่ะอ่ะพี่พลอยล้างมือ ไปใส่รองเท้ากับตา ไปแม่ ไปเร็ว หนึ่ง ไปใส่รองเท้า
สาม
เขาไปนับหนึ่งเขาไปสองหรอพวกยัง
โอ้ย
สองแล้วอะไร
พี่พลอยอย่าเล่นน้ำมันเปียก
สองแล้วอะไรลูก
สาม
สองแล้วอะไรลูก สองแล้วสามเดี๋ยวยายดูจมูกก่อน
พลอย
ตีแบ
อ๋อจะไปตีแบตแล้วลูกโอเคโอเคได้ได้ ตากับยายก็ลืมเอาซื้อลูกแบตอีกแล้ว
บอกแล้ว
อีกแล้วเนี่ย
ลืมซื้อลูกแบตอีกแล้วเดี๋ยวซื้อใส่ละบัดนี้
โอ้โน
ร้าน ดี ไอ วาย ไง
ไปไปได้ก็ลืมมานั่นดอก เขานอนตื่นขึ้นเขายังไม่กินนมใช่ไหม
ยัง
ทำให้หน่อย
ไหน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 
ผมมาจากบ้านไหนกิน
เฮ้ย อะไรใจเย็น
เพราะว่าให้เขากินข้าวไง ก็เลยไม่ได้ให้กินนม
จ้า